สวัสดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านจ้า ออกมาแต่ป่าแล้ว
บายดีเด้อ
จนบ่ายสองพี่น้องเอ้ย
บ่ทันกินข้าวเที่ยงได้นี่
ยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงหาหาเลือกเอาแต่ดอกมันอ่อนเฮ้ย
ท้องห้อง ท้องห้องจักพอ
ฮาสิมาแกงเฮ็ดนะคะฮาสิเลือกเอาแต่ดอกที่มันอ่อนๆ
ได้ทั้งเห็ดเผิ่งอันนี้ก็เห็ดเผิ่ง
ตุยๆหามาแต่เช้าแล้วแต่ว่าฮาสิแกงเมือดสิกันหมดเลยกะ
อืม อันนี้ก็เห็ดละเงาออก
เฮ็ดโบดเฮาก็บ่เอาหลายปานใดนี่ฮะเอาแต่เลือกดอกงามๆอ่อนๆแซ่บๆเอาแบบนี้ตัดหลดให้ตัด เนี่ย มันกำลังออก
เราก็ได้สำเนียแหละ
<laughs> ก็ได้สำเนียแหละพี่น้องนี่ค่ะเฮละโงกกันนี่นะได้มองเดียวตั้งแต่ตอนไปพุ่นละ แล้วก็บ่ได้เลยค่ะ ก็สิมาขูดเฮละโงกให้เจ้านี่ อ้าวไม่เลยนี่นี่อ้าวฝนไม่เลยนี่ เขาอยู่ว่ามีก็ได้ โอ้
สบายแต่คนหว่านข้าวแล้ว
ส่วนของเรานะรอไปอีก ของเรา
คนที่หว่านข้าวแล้วก็เขียวแล้ว
ของเรายังเลยน้ำยังเต็มที่อยู่พี่น้องเลย
ถ้าแม่นว่าหว่านพร้อมเขาตั้งแต่หน้าทุ่งพู้น
อยู่เนาะปัญญา
เขียวแล้วปานนี้
ญาหันหันนี่นี่อยู่ อันใหญ่
แต่ว่าดอกน้อยมันหลายหลายเห็ดน่ะ
อันใหญ่เธอกับบทอันนั้นเหรอ
ดอกเบิดแล้วทั้งสี ดอกน้อยๆหลายหลายเห็นในขอนสองสามขอนมันดอกน้อย
อันตะกี้ว่าสิแบกคอนมันมา
อืม ก็เลยปาไว้อยู่พุ่นซะแบกมาย้านมันบ่ใหญ่เท่าอยู่ป่า
ฮะ
แต่ก็ม่วนอยู่นะคะมันนี่ม่วนอยู่นะคะสมนางปวดอยากไปอยู่ค่ะนางอู่นอนบ่หลับ
โดยโดย
เฮ็ดเข้าไปหาแล้วนะ
เปียกเบิดโตมีแต่ข้อยเปื้อนกว่าหมู่
นี่ยานางค่ะ
จ้า
สวัสดี เอาดำ
เฮ้ยเจ้าเจ้าคือบ่หาผักขามันใส่นำเอื้อย
อืมมันคมใช่ป่ะใส่
ไปคอดเข้าป่ามา
อืมไปอันนี้เนาะ พอเอากับย่าไปบ้ากับเบื่อไป
เออ
เราจะมาแกงใส่น้ำยานางแซ่บๆค่ะพี่น้อง
ตอนแรกว่าสิแกงเหมือนกับหน่อไม้หน่อไม้ก็มี
มื้อนี้น่ะบ่เมื่อยค่ะ
มันบ่แดดก็มันสิว่าเมื่อยค่ะ
<laughs> ป๊า ด ปีแรกเอ้ยปีนี้นะแหก
ถ้ามันแดดน่ะเมื่อย
แหกหมานนะคะถือว่าโชคดีนะคะแหกหมานนี่ได้กินเห็ดละโงกนี่ก่อนนี่ค่ะ สี่ห้าดอกกัน ถือว่าหมานค่ะ มันได้จักสิบ
มื้อวานเนี่ยเขาได้หลายดอกอยู่เขาเอาก่อน
สาวดอก เข้าก่อนเนาะ
อืมมื้อวานนี่
เขากับบคนอื่นดอก
แต่มื้อนี้หั้นเขาเขาไปช้าถ้าเขาไปไวกว่านี้เราก็บ่ได้อีก
พอใหญ่มาวงคนอื่น
เออ
อ้ายตุยตุยไปเอาก่อน
มันเพิ่งออก
มันออกลายเฮ้ยละโงกเหลืองนะมองนั้นนะ
มันต้องแดดออกมามื้อหนึ่งแล้วมันเอาเอาจั่งซี้ โอ้ย ออกหลาย
ไฟเครื่องแล้วเครื่องอีกนะ เราเสียดายได้ไก่นางตายมัน
แต่ก็ได้แซ่บคือเก่าได้เห็ดบดก็ของแซ่บคือกัน
เอาแต่อ่อนเด้อโถ
อืม
ดอกแกงมันจะฟ้าว
อ่อน
แต่ว่า
คิดว่าสิบ่ได้แล้วได้เห็ดบดอวยลงมาผัดมาเจอโอ้ย
ตั้งใจว่ากันว่าสิไปหาเห็ดเผา
อืม
ไปแล้วบ้า อืม
แต่เห็ดเพาะนั่นเขาได้เขาไปหาน่ะ
เฉอ
เอื้อยตุ้ยๆก็ได้เด้อเห็ดเพาะน่ะ
ได้อยู่กับบ่ได้หลาย
เป็นถ้วยน้อย
ได้แต่พอแกงพี่น้องมันยังบ่ทันออก
เขาไปทางพุ่นน่ะทางถ้ำพระพู้น ทางที่หม้อง
ซากซากมันหลายหลาย
อือ ทางที่หม้องสวรรค์ไปพู้นเขาได้ทางนั้น บ่เป็นหยังเรากินลำนำหลังก็ได้
มันสิออกหลายอยู่ปีนี้นะเบิ่งทรงหักแต่ว่าปลาเฮ็ดเท่านั้นโอ้ยเสียดายพี่น้องมันมองไปหากันตุยๆปีกายนี่นะปลาเฮ็ดเพิ่งนะ ไฟไหม้ มันสิออกบ่ สร้างมันขี้ดินนี่ สร้างแต่ล่างเด้อเฮ็ดละโงก ดินมันติด
ไผมัก ไผมักคลิปที่ไปขุดแมงจีนูนก็ ท่าเบิ่งเด้อที่ไป รอมันแดดก่อน
มันสิเห็นเหรอ
ฝนตกมาอีกแล้ว
ช่วงนี้พอเห็นควายมาดอกพี่ดอกไอ้ฝนควายมัน
ช่วงนี้ ฝนแบบสิมาเบิด มาคู่มื้อเอ้า มืดมาอีกแล้วนี่
ไปขุดมาว่าสิไปหาตะกี้ว่าสิไปหาขุดมาไว้
มาแช่ตู้เย็นไว้
ลงไว้ให้ยาย เฮ็ดกันขั้นบันไดกระถากินนะคะคุณแม่ย่า
ปลา
<laughs>
ปลาแดกแมงจีนูนบ่นี่เอาแต่ดอกน้อยๆ
นี่เฮ็ดเพิ่งก่อน ไฟตายหมอไฟตาย เดี๋ยวตัดแขนตัดขาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเราชมตอนแกงตอนรับประทานแล้วกันค่ะ เนี่ยจ้าแล้วก็ได้สำเนียแหละค่ะพี่น้องค่ะทั้งเห็ดละโงกเห็ดเพิ่ง เราจะแกงใส่กันเลยค่ะเห็ดบดแซ่บๆไม้ปีแล้วพี่น้องก็ได้กินแกงเห็ดละโงกไม้ปีพอซื้อนะคะ
มันว่าเฮ็ดผึ้งกับพันปีพู้น
อืม <laughs> ถิ่มน้ำอยู่เด้มันเถ่าโพด กล้าแกงใส่ อยากกินแกงเห็ดเพิ่งอะนะ ตับมัวตับควายนะนะ นางลีโอนางบริซอยนะคะนางสีกเอาพี่น้องเอ้ย หม้อฮะแล้วมันสิน้อยโพดแกงมันเต็มหม้อปลอรถเนาะ ยามันได้อยู่หรอเฮ้ย บอมันใหญ่โพด โอ้ย น้อยอีปีออกซะ นั่นนี่ ใส่ผักติ๋วงามงามผักอีตูก็งามงามพี่น้องเอ๋ย
มาแต่คนนอก
ใส่ผักติ๋วลายมัน
บุอุดตาอยากกันได้พ้นตกแล้วของกินฮักเตะหากินตามป่า
เรียบตาอยากพี่น้องเอ๋ยของกินจากธรรมศาสตร์นะคะ คันดูไปหาวะ <laughs> คันมันได้ <laughs> คันมันบ่ได้กะ บ่ได้กะ มันจะเป็นเอาทำเป็นแกงอ่อมแซ่บๆนะคะ ไปสินวลใส่แต่ผักติ๋วไปสิผสมเจ็บท้องบ่ อ่ะใส่สำเนียแหละเนาะ ใส่ตู่เอาตักน้ำมาให้หนูหน่อย
อันโอ้ยน้ำแสดงเนาะ
ล้างไว้ ตอน
มีตอนเฮ็ดโอ๊ตตอน
เนี่ย ใส่ผักติ้วนะคะหม้อเราก็จะเล็กไปหน่อยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไร
เออหม้อเล็ก หม้อเล็กอยู่เนาะหม้อ
ตำข้าวเบื่อก่อนโอ้ยหิวเข่าเลยเด้อเอามาผักหวานน่ะ
ฮะ คอยกับ คอยกับฟันวันก่อนคอยฟันว่าได้ร้อยล้านคือกัน
ใบแก้มันก็ใส่รถบ่เฮ้ย
ใช่เบิดนั่น
เชื่อหล่นเอ้ย
ตาย
แซ่บเลยกินน้ำมันมันนะนะ
นางสีเขียวนะคะ
แต่ของแก่ๆเราไม่ต้องกินดอกเสียดายมาให้กันโลด
ใส่ทั้งผักหวานเลยพี่น้อง
หากระดูกกระเดี่ยวเนี่ยเนี่ยดีอยู่นะ
ตอนนี้มันบ่ายสองแล้วนะคะหิวเข่าวก็เพราะหิวเข่าว
ของกินแล้วนะอย่าไปทิ่มรถเอาเก็บมาให้กันกินเลย
หิวเข่าวจ้า เดือดแล้วค่ะมื้อนี้ฮะสิแกงแบบแกงอ่อมเด้อพี่น้องเอ้ย
เนี่ยดีเราแกงเคแกงผักหวานเธอกับเขตหน่อยที่เขากินแซ่บ
เราจะแกงแบบแกงอ่อมนะคะ เดี๋ยวใส่ข้าวเบียร์นะคะ ให้มันคุ้นอุ้ยรวยอยู่
เอาขึ้นมาข้าวเรียบร้อย
อืม บดแซ่บให้มันหูไป
โนโนเพชรเพชรน้อยเนาะ แต่เบี้ยงเยอะด้วย
นี่อย่างนี้นวดเพชรเพชร
ปลาแดกเข้ากับ
คือเจ้าเอาออกตอนหิว
ลีลาโลดค่ะปลาแดกโลดค่ะ
อืมเจีย คอยสิ คอย คอยสิ
มันบ่มีหมักหุ่งนอนยังไล่ในกกในหน้าครับพญายบุญเฮงในไกลหน้าย่อเต็มที่อยู่บักกะทิ้งแกในบ่อื่นบ่ทั่วบ่ได้
คอยสิ คอยสิขอเอาไปกินครับขอบคุณ
กระโปรงกับปิวเบิ่มอยู่
เอารถเอารถ
เถิงหนึ่ง
<laughs>
เอายัง
นี่แหละนี่
เอารถได้เอารถก็เอารถ แต่ได้เนี่ยกินออกไปเอาในหน้าคุณย่อหน้าทงไปบุญเฮงว่า
อืม
ลายบ่
ผงนัวยั่วๆเลยจ้ะ
เต็มกกเนาะ
จะได้
มันน้อยเนาะแซ่บเลย
อร่อย อืมไหวแล้วนะคะ หิวข้าวแล้ว
จักหมอพดดูบ่บ่เฮ้ย
บ่ฮุ้งนะมื้อน่ะเขาซื้อตลาดน้อย
คันเฮ็ดบดซื่อๆนะคะอยู่หาจารย์เฮ็ดตับควายตับอื่นได้เฮ็ดผึ่งนะติ
โลกนาริโอ
แนะเจ็บท้องฟูมปากตาย
เฮ็ดหยังก็แซ่บบ่ตายบ่ตายนี่บ่ตายขยันตายเอาเข่าเขาเฮาใส่ข้าวเบื่อเลยเด้
บ่ติ ตายแล้วอยากยันเบื่อนี่แหละ
ค่ะ
เฮ้ยเอ้ยมันมีเฮ็ดมันเนียนเฮ็ดพี่เบอร์ทางแกแต่ชุกก็มีชุกเท่านั้น
โอ
อืม้
ยถือไฟฮ้อนปานนี้บ่สุกกูก็งืดตายเลยแค่จุ่มนิ้วลงไปเดี๋ยวก็มือสุกเลย
แต่ขวอันตักแม่งกระนูนมันนะเฮาชามน้ำ
เดี๋ยวนี้เฮ็ดผิดมันก็คือเฮ็ดกินได้หลายใด
อืมอืมอืมหิวข้าวหิวข้าว
โอ้ยคันล่าวนะเขากินเบิดเฮ็ดเขาบ่กินนั่นล่าว
หิวเลยนะคะ หิวแล้วคะ
สบายครับเจ้า
ถ้าอยากเลยนะอันตีนบ้านนะ
ติ๋วใส่ละลายโลด
ทำหวานกายแล้วกูไปห้าน้ำใหม่แล้วล่ะไม่หา
สำบายเขาโง่ควายคือืเจ้ามาไปซื้อ
อ มหอมบ่จ้าพี่น้องหอมแกงเห็ดบ่จ้า
ไหนเพื่อน เจ้าของก่อนแล้วแหวนเนี่ย
เห็ดละโงกไม้ปีค่ะผสมเห็ดบดเห็ดผึ่งนะคะจะบตีหัวกันตายซะบอก
ยังรอดกายเลย
แกงร่มมีดบ่เฮ้ย
แกงอ่อมนะคะวันนี้
ทางผักหวานป่าหวานบ้านบ่
อืม ผักติ้วค่ะผักติ้ว นั่งตุยยันบ่อิ่มนี่สิตำบักเขือตื่มอีกนะคะผู้ แกงเห็ดหม้อหนึ่งพูด
หมอน้อยจ้า
เขาบริแกงเมดนะพี่น้องเห็ด เราไม่ได้แกงหมดแกงก็พอกินนะคะ ซิมกัน ปรุงแล้วนะ
อืม
ปรุงเลยนะปรุงเลยถ้ามันสุกก็ปรุงสิ
พอแล้วนะ
ถ้าไม่สุกก็ไม่ต้องปรุงนะ
เป็นยานตดแตก
สุดเออ
ให้ที่กันต้นแปะยันตายนะที่พอเชียวเมื่อยเมื่อยแบบยีบขึ้นไปแบบตายจ้อยไป
ว่าไร้ใหญ่ห้างนะคะมันหิวเลยได้นี่นั่น พี่น้องมาเบิงค่ะมาเบิง จะแซ่บบ่
อืมหกนั้นมีกินแกงเฮลโงนี่ มันปีปีหนึ่งได้กินเธอหนึ่ง
ผักเลยค่ะ
ถ้ากินมา
ป้าดผักคือหลายแท้
มันลายทุกครั้งฮะกินขึ้นมา
ผักผักหน้าตักอะไรหลายโหลดตักอันเมินโหลดน้ำมันนะ ผัก
จ้าเดี๋ยวมันก็หมดเองหนู
ไผอยากกระถือถ้วยมาเด้อ
หอมบัดจ้าหอมบัดจ้า ตุ๋ยไหวๆได้มันหิวนี่มึงยังไปทัก
แสงเฮือนมาเด้อกินแกงเฮ็ด
ทุกคนทุกคน
มันลาไปแล้วแต่คุณ
จ้าเขาส่งอันนั้นแต่ว่าบริยินเดี๋ยวหมดแล้วเราก็มาเติกตักนะคะ
อืม เดี๋ยวรอแม่เสี่ยวตุ้ยตำมะ
ไปเอาปลาอยู่บ้านพอล่าบ่อยู่เฉย
อันนั้นตับอันนี้แล้วก็
เขือก่อนพี่น้อง
ปลาอยู่บ้านพอล่าบ่
มามาจ้าทุกคนเฮ้ยลองเงือบอันนะขามาเบิ่งดู
เออ
เฮ้ยตุ๋ยยันบ่อิ่มพี่น้องเอ้ยเบิ่งในต่ำมะเขืออีกนะคะ ลองเงือบขามาดูมันจะอันนั้นมายันมันจะท่อนแสง จ้าเออเออ
เอ อ
นี่ ได้อยู่บ่
ได้บ่
ได้
ได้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 มามาจ้าทุกคน
เท่ากับบ่
มาว่าร้ายใหญ่ห้างเลยนะคะแกงเฮ็ดรวม
โอ้ มากระถินได้มากระถิน
โคตร
ซ้ำก้อยมากะทิเนาะ
ข่าวถือมาเมื่อเช้านี่ยังไม่ได้โจ๊กพองบีเม็ดอยู่
เสียดายเขาบ่ฮ้อ
ใช้กองเข่าเขาได้สะ
มันน่ากินแล้วนะพ่อมีเข้าไป
กองกองเข่าใหญ่ฮะ
ของเขาใหญ่
อีโอ้ยส่ำนี้ก็บ่เบิดล่ะ
ไปก็เด้อข้าวหนึ่งเด้อ เอาเอาข้าวหนึ่งเด้อ
ไปย่างอีกอะ
เฉยเพราะข่าวเฮามันคือสุดซ่า
เขาแซ่บ ลงมือก่อนนะ
อ่ากินจ้า
แซ่บว่า
เฮ็ดละโงกค่ะกินไม้ปี
เฮ็ดละโงก ได้กินเฮ็ดละโงกอะ บ่เป็นหยังได้กินดอกหนึ่งสองดอกกันเนาะ ยังไงก็ได้กิน
คือว่าเฮาได้กินก่อนหมู่
อืม
นะจ๊ะ
หิวข้าวจนสั่น
<laughs> บ่ทันจังได สิสามโมงแล้วพี่น้อง มามาอีน้องมา กินไหมยังไง
จกไปไปเที่ยวเข้าเนี่ย
กินให้
อืม
สมลมพุบลมภาพ
สวัสดีจ้ามาเด้อกินข้าวจ้าแกงเห็ดละโงกจ้าได้กินก้อนหมูจ้า
อืมข้าวนี่เริ่มปั้นไปได้เลย
เนี่ยไปเฮ้ยไปเที่ยวจกไปตั้งซีจก
บ่ได้อยู่กินให้มันหมดนี่
บ่ได้อยู่
ไปจกไป
ใช่กูยังไม่ได้ซิมแกง
เออจะหอนดิ แม่แกงเลย
ตำมะเขือมึง
กินให้สมลงลมส่งขาดเด้อ อย่ามาจนส่งขาดพี่แน่
กินให้สมแบบมีจงขายให้มันคุ้ม
เดี๋ยวบอกขายใจ มันมีแน่จองกับโป๊ดมือไม่มันดึงก็โกงโกงมันโป๊ดมันมันปล่อยมันไปก็ยองนุ่งกลับคืนล่ม
เสียงลมดังอุ๊บพี่น้องเอ้ยเสียงดังก็จีสีต้นตกต้นบักม่วง
ก็ยังกินอยากกลัวอยู่
ล่มไปทั้งหน้าแบบว่ามาส่งขาทั้งหลัง
อืม
มากระตุกน้ำผู้พายไปดอนขึ้นทั้งหลัง
เพิ่นยังบ่เห็นนะว่าส่งเพิ่นขาดนะ
เห็นแต่ดาบเพิ่นเพ้อเว้อเพ้อเว้อ
<laughs> ดีเนาะมันบ่ขาดแบบปึบออกมาเบิดเลยข้างหลัง
เฮ้ย
อืมยังไม่ข่าวแห้ง
เฮายันล่ม มันใช้ยันล่มทื่นไปแล้วพอดีปุ๊กลงไปแล้วจ่อนะมันหะสูงนะมันบ่หะทั้งก้น เออได้ว่ามันจังหลักขาดทั้งหลังเนาะ เสียงนั่งล่มกระดังเลยบุ๊บเลย
อยากให้เห็นอยากเห็นตอนนั่งหมูกูจูด
ถามแม่น
เฮ็ดเพิ่งเข้าได้ดินะ ได้ดอกเดียวแต่เช้านะ
อืม
ถามแม่นว่าให้นั่ง
เลี้ยวไปไปฮดอ้อมป้อมอยู่บ่เฮ้ย
ให้นั่งถือกระตาเฮ็ดนี่บ่ได้นั่งเก็บเฮ็ดอีก
เจ้าเกียร์หายังลงไหม
ยาย
หาให้ละโง่
เฮ็ดละงู
นี่ก่อยมาน
แล้วพอใจก็ได้กินเฮ็ดเพิ่งข้าวดอกนึงละ
ไม่เด่นเชียว
ช่องช่องสี่พับ ไอ้คงชงขึ้นหาด
อืม
โอ้ยจะมันแซ่บเลยได้กินแกงแล้ว
มาเด้อทั้งนั้นเด้อ มาว่าอะไรเลยหิว
จะได้บ่เบื่อบ่นำบ่บ่ว่า
มาเด้อบางน้ำบางเอื้อเด้อกินแกงเฮ็ดได้กิน
อืม
อืมเออแน่
แล้วเด้อ
เออลืม
อืม เอาว่ากินห้าอยู่ข้าวเบากินห้าโอ้ มันจะไปหาละไม้แต่เฮิงเลยครับ
เออน้ำเออได้กินแกงเฮ็ดละโงกแล้วเด้อมาเด้อไม้ปีเด้อเด้อ
บ่ได้นั่งกินข้าวนำกันเหิงแล้ว
อืม
เบิดสุขุสุคนเด้อจ้า
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
กินน้ำกันเด้อจ้า
ติดแขว
แกงเห็ดละโงก
เป็นน้อง
ตำ
นะ
ไปเที่ยว
มะเขือพร้อมเด้อ
ไม่เอาไม่เอา
มันเข่าแขว <laughs> มันเข่าแขวฮะ
มันไปปากอ่ะ
โอ้ยหอมเด้ หอมเห็ดละโงกได้ได้กินวีหนึ่ง
อืมมึงไม่เฮ็ดแน่แล้วกูผมปืน
อืม
อืมได้อยู่เห็น
เลย
ต้องหยอกต้องหยอก
ไงนะ
ไปอีสานนะเขาก็จะยายเธอเห็น เห็ดละโงกเป็นเจ้า อย่าเพิ่งเอาเอาปีกายเนี่ยคำจูมมาจูมใหญ่
แกงแกงรวมเลยนะพี่น้องนี่อ้อมรวม
หมกปลาหนึ่งมันเขาอู้ปลาในตู้เย็นยังเหลือแต่ว่า
สดน้ำโกโก้
เอาบอเตอร์
จะจะกระเพงไม่กินแมลงเลย
มามามาค่ะไม่ต้องเอาอะไรมากัด
เอาแต่จะมือไหว้มันเป็นข้าวมาครับ นี่ข้าวนี่จกไปพอเจ้า
ฉันเบื่อปลาแล้ว
กินร่วมกับผักหวานต่ำแซ่บ
ทำมีกินข้าวกับปลาก่อน
ได้ได้กินแกงเฮ็ดป่านนี้แนวอื่นอย่าเอามาไก่ค่ะ
มันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไว้ออกไล่ๆนี่อย่ามาหนึ่งไว้กิน
ไอ้ชี้ คันอ่อนแต่ป่าน้อยก็มีเดียวกิน
มันคมลื่นๆ
อืม
กินแต่ป่านั่นแหละคันมีได้ป่ากินก็มีเดียวกิน
มันคมคมลื่นๆ
ก็ซื้อตะบุกซื้อหมูอันตะละน้อย สาบาท เอาตามกินสองมือจะหมด
อืมอร่อยจังเลยอ่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อที่กินอ้างทุกคน
เองแล้วหมดได้อ่างได้เอง เหลือเยอะเลย
อืมมือไม้ไม้ให้ละโงก
ชอบกินบะปากเพราะว่าใกล้ยังอยู่
บ่หิวกับเงินแล้วเนาะจนสามโมง
จนสั่นเนาะ
อันนั้น
เขากินเขากินข้าวที่ห้าขวามเนี่ยมือสั่นนี่หายใจจะไปปะ
อันนั้นได้เข้าห้างเข้ากันยังอันนั้นเนาะ
อืม อืม มามาตัก
คือพอกันจ้องจังห่างเลยจังจะเต้นต่ำทางในลมเป่า
อืมอืม
จ้องลงก็จนอยู่
เออมันหักตะเฮงล่ะ
ตักตะกะ แป๊บเดียวค่ะตักตื่นนะคะ
ตัก
ม้วนใส่บางนี้ในพักติวอ่อนนะก็ม้วนใส่
ตักผักหวานออกมาละลาย
ฮะ
ตักผักหวานออกมาละลาย
ผักหวานมันกันมีซิได้ซิน้อยกับบนัว
จะว่าบ่นัวบ่
กูยังว่าบนัวอยู่
เมื่อหนูแล้ว
แดง
ปลาแดกเบิดขวดนึง
พอดีแล้ว
แดงมาจากนี้
โหเดี๋ยวจะเค็มแล้วเฮ้ยไต่สิบ่ยัง
โอ้เขาบอกเขากินพอดีพอดีเลยโอ้ไม่กินเค็ม
อืม
นั่นก็ไม่ทำได้ไปกับโพเซลคือมันน้อยแดกลุบๆแล้วว่าเข้านางก่อนแล้วเรียกว่า
อ่ะน้องไม้
ไปไปว่า เพิ่นอยู่นาที่มอม
ย่างจนคาล่านะน้องไม้
โยบุญนั่นโน่นนั่นนะเลย
ขาเจ็บกับจนเศร้าพี่นะ
บ้าไปไกลได้เนาะ
แถม แถมยังมาล่มอีก
ไปไกลแต่ว่า
ไปละง
แต่ว่าดีแต่ว่าบ่เมื่อยไง
ไม่มันมันม่วนนี่แหละมันก็มันบ่เมื่อย
ไก่อยู่แต่ว่าเอาไปแบบว่าโค้งมาโลดโค้งโค้งโค้งอ้อม
มันมันเห็นเห็ดแล้วมันโมน ทำยังได้เห็นลายก่อนนี่เต็กมีเมยซ้ำ
อืม
โค้งอ้อมหางเหงา
มันก็สิฟ้อนไป อืม
เขาบอกให้บทก่อนเฮาในให้หน้าใหญ่ในเวลาที่เขาเนาะ
อืม เดี๋ยวไปเก็บผักสไลด์มาเจอ
อืมพริกกันนะบ๊อบ
จะไม่กินปะ
บ๊อบ เหม็น
แต่จะให้ตาบ
กันรถแรกเราจะมาแกงใส่อัน ผักใส่ผักใส่อัน
กระเดา
ผักกระเดาว้า
ต้องคอยเนี่ยกระเดาจมนึงไปเลย ครับ ผมไม่ใช่กับเพรา
ใช่มันแกงเฮ็ดใส่ผักกระเดา
กินอ่ะนะ เขาอันแกมเนี่ยมาหูจักจัก
อืมเอาดู
แซ่บ ใจ
บ่ได้บ่ได้เฮ็ดตาบก่อนเด้อจังสิ
พี่กายในข้าวแกงเอาขึ้นมาซี่กินไม่ได้เพิ่นบ่มัก
มาก หมากมะระกับผักกะเดา มะระนี่ยอมรับว่ายังกินได้ได้ เว้าอีหลี
อืม
มาละมียังเลย
อื้อหมากมะระน่ะ มะระขี้นกไหน
มักยัง
หมักมาละ
มังมาละเป็นยัง
ก็หมักมาละ
มันเป็นอะไร
แต่ผักกะเดานี่ยอมรับมันขมแบบ
ก็จะบอกอะไรพูดกับแม่หมักน้อยๆหมักมาละกินก
น้ำมัน
หมักมาละตัวนี้ไงกับลุงทำแคนหน่อยเด้อเขาทำมา
เออ ผมมันยาวคือหมักโบบนะ
อืม
เออเขาอยากอะไรบอกเขาต้มจืดนั่น
อืม
อืม
ข้าวแกงกิน
อืมแซ่บได้
มาแกงเขา
อืม
ฮะว่าต่อมันขมมันก็ยังมีรสแซ่บ
มันคือหมักโดเด้นั่น
แต่ว่าผักกะเดานี่มันขมแบบขมอีหลีน่ะ
ตอนเห็ดอันนั้น
หืม
มันเป็นซีเลนเลยนะเฮ้ยเนาะ
กลมๆ
อืม
อืม
มันบ่ตำมะเขือกับนัวปลาแดกจอกหนึ่ง
อืม
สมใจอยากเลยนะคะ
นัวอืม
อืม
อืมแกงปลากดอยู่คุอยู่หน้า ได้หลายเนาะ
นี่ครับ
เนาะ
อยู่บ้านน้อยบ่ได้เอาเขา
เอาคือไปแล้วครับ
ว่ามาจังแวเอาการถือมาหลายแนว
อืม
อืม
แล้วมันแล้วแล้วลืม
มันสิบ่เสีย
เสีย
เยอะอยู่แล้ว
มันห่อนเสีย
ค้างอยู่มาห่อนอาบน้ำแต่ก็ยังค้างอยู่
เสียแต่บ่เผ็ดเนาะเธอลืมใส่หมักพริกบ่จ๊ะ
ค้างจนเบิด
เราบ่ได้เฮาว่าหมักพริกอันนะมันขี้หนูขี้แมวไว้เนาะ
บ่อาจกลืนน้ำลายบ่จ๊ะ
เดี๋ยวว่าว่าเอื้อกับบ้าว่าเฮ้ยจะจะอาบอิหยัง
เออบ่เอื้อ กลืนน้ำลายหมดทุกคนนั่นแหละ
อื่นจากว่ามาบ่จ๋า
จักแล้ว
เพิ่นว่าเดือนนี้เพิ่นบ่ได้ว่างนะ
หากว่าเงาจังว่า บ่ได้มาจากมือเอ้ยบ่ได้มาหาจากมือ
สิบมื้อ
โหนับมืออีกได้สิบมือ
โอ้ยคนนับเด้อ
จะมันจื้อ เฮาบ่ได้จื้อได้เพิ่นน่ะซะมาเก่งอะนับมื้อ
คนหาแต่ตอนเฮ็ดเผิงกับเฮ็ดอัน เฮ็ดบดเต็มยังมีแต่ดอกอ่อนๆแต่ค้นหาเนาะ
เพิ่ง
แม่ก็ยังอยู่ที่โอคูจะห้ามกิน
แต่วันที่จะได้จังหวัดสิบมือไว้เถอะ
เยอะเลยแม่บุญบ้า
แต่ก่อนตั้งแต่
อืม แล้วแต่วันที่สิบสี่
อืมจื้อๆไปหวังรู้ยับมือลง
วันที่สิบสี่พ่อก็กินกินเนี่ยกันนู้นนะเด้
อืมครับ เออ ป้าจื้อลีลอจนมื้อนี้ก็ที่เศร้าเศร้าสี่สิ
ที่
เฮาบ่ได้จื้อได้
มื้อลีโอ้
เฮาบ่ได้จื้อ
นั่งน่ะเห็นว่าอย่างนั้นก็นับมือนับเว้นได้พี่น้องเอ้ย
อืม อ่า
อยู่ลีลอบอกเฮ้ย
อืม โอ้อีกวันที่เป๊ะๆอีกจักค่ำอีก
เพราะว่าเฮาเช่าไปแล้วก็ไปทุกเฮือนเอื้อเลยต่อๆเนาะ
อืม ถูกเป๊ะเลย
เฮ็ดจั่งใด
สมใจอยากครับพี่น้องมื้อนี้
ข้าวนี่ก็จะตกอ่ะกินเลย
บ่กินให้มันเบิด
สมเมื่อย
มันปั้นบะขาวนะ
สมน้องไม้ส่งขาดตัวหนึ่งนะคะ <laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ซะก่อนนะคะ พี่น้องขาไปหามาแล้วก็แกงสู่กันกินแซ่
บอกเลขนี่เด้อชื่อเลขคือจังสิสิซื้อไหม
บแซ่บค่ะ แกงรวมนะคะมื้อนี้ทั้งเห็ดละโงกเห็ดผึ่งเห็ดบด
จ้าถ้าตำอันนี้จะแซ่บ
กินข้าวเที่ยงบ่ายสามนะคะพี่น้องติดตามคลิปหน้า
สวัสด
สบายดี
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิร์ด
สีวัสดีจ้
จ้า
สุขุสุขคนอย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจ
า
เบิ่งคลิปให้ห้ามด้วยเด้อค่ะ
ผมน่ะก็ยาวยาวว่าอยากตัดบ่ได้บ่ได้ตัด
อย่าลืมดูโฆษณาให้จบนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะ พี่น้องติดตามคลิปหน้าค่ะ
อย่าลืมติดตามส่งขาด้วยนะจ๊ะ
อืม